ครับ สวัสดีครับ ช่วงเช้าๆนี้เนาะก็บ่าวโช้ยก็จะพามาชม ต้นฝรั่งแดง นี่ก็เป็นต้นฝรั่งที่หาชมได้ยากเนาะ หรือเขาเรียกชื่อเป็นทางการก็คือ ทับทิมสยามเนาะ แดงทับทิมสยาม ใบเขาจะออกสีแดง ก็จะเป็นไม้ผล แล้วก็ต้นเขาก็จะเป็น ทำเป็นไม้ประดับได้ดีด้วยเนาะ ดูยอดของเขา แล้วก็ผล ลูกเล็กๆของเขาก็ จะออกสีแดงๆเนาะ อย่างนี้นะ ออกสีแดงๆ ออกสีแดงๆ ออกดำๆหน่อยหนึ่ง ก็ ผลเขาเนาะก็สามารถที่จะ รับประทานได้เนาะ ส่วน ผลนี่ก็ ลูกเขาก็จะ ออกสีชมพูมั่งเนาะ ออกแดงๆด้วย ลูกผลแก่เขา ส่วนเนื้อในเขาเนาะ ส่วนเนื้อในเขา นี่ก็เฉาะมาให้ดูแล้วเนาะ เขาจะออกในลักษณะ แดงข้างในแดงน่ารับประทานมากๆเลยเนาะ นี่ก็เป็น ผลไม้ฝรั่งแดงที่ เดี๋ยวนี้ก็หาชมได้ยากแล้วเนาะ ลำต้นเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาล ลำต้นเขา ถึงโคนต้นด้วยเนาะ ลักษณะผลเขาเนาะก็โอ้ดกมากๆเลย เพราะว่าเราก็ได้ฉีดฮอร์โมนไข่เนาะ ฉีดทุกวันเลย การดูแลรักษาก็ ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่เนาะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แต่ว่าดู ไอ้ ผลเขาออกดกมากๆเลยตั้งแต่โคนต้นเลย นี่ก็จะเป็น ฝรั่งแดงอีกอันฝรั่งแดงสยามเนาะฝรั่งแดง ฝรั่งแดงแดงทับทิมสยาม รสชาติก็อร่อยเนาะกลิ่นหอมหอม เราสามารถที่จะขยายพันธุ์โดยการปักชำเนาะ แล้วก็การตอนกิ่ง ดูผลเขาอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ผลนี้ก็จะแก่แล้ว เขาก็จะออกเป็นสีชมพู แดงอมชมพู ออกสีน้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะ สวยงามมากๆเลย นี่ก็จะปลูก ไว้เยอะเหมือนกันเนาะ มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นสวนเนาะสวนไหนชะอมปลูกชะอมแซมด้วย ไอ้ฝรั่งแดงฝรั่งแดงทับทิมสยาม แล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งเนาะต้นนี้ก็จะสูงหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็เราก็ทำการตัด ไม่ให้เข้าสูงเกินไป ชอบตรงที่ผลเขาดกมากๆเลย ดูผลเขาโอ้โห ดกจริงๆ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆเข้ามารับชมก็ บ่าวโช้ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวโช้ย channel ด้วยนะครับเผื่อจะได้เนาะนำ คลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับ ไม้ผลไม้ประดับเนาะแปลกๆเนาะที่เดี๋ยวนี้ก็ หาชมได้ยากแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวโช้ยขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ